สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับผมคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อศึกษาดูกราฟนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปที่ชี้นำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง โอเคนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ สมาชิกในไลน์กลุ่มนะครับที่เข้ามาอยู่กับผมนะครับ ให้ผมดูกราฟเป็นรายตัวให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ นอกเหนือจากลง YouTube ลง TikTok แล้วในเรื่องของ BTC นะครับ ส่วนตัวอื่นๆ ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่หรือตัวปลีกย่อยนะครับ ก็สามารถร้องขอได้ในไลน์กลุ่มเลยนะครับ ผมก็ยินดีร้องขอได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะดูครับให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ นอกเหนือจาก YouTube แล้วก็ใน TikTok คนไหนที่ติดตามใน TikTok นะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม หรือคนไหนที่ติดตามใน YouTube นะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็นี่คือช่อง YouTube ของผมนะครับ ปกติพอแล้วผมเป็นโค้ชสอนวิ่งมาราธอนนะครับ เป็นสอนวิ่งคลิปวิดีโอมากกว่า 3,000 คลิป คนติดตามอยู่ 20,000 กว่าท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใน TikTok นะครับ ก็ผู้ติดตามอยู่ 20,000 กว่าท่านนะครับ ก็ยังไงก็สามารถกดมาสอบถามตรงนี้ได้นะครับ ในการเข้ากลุ่มนะครับ ผมก็กดมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับตัวต่อไปนะครับ ผมจะไปดูกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ลงมาในโซนคาดการณ์ไว้ถ้ากรณีที่บอกว่าถ้าไม่โหดร้ายเหลือเกินนะครับ มันก็ลงมาจริง ๆด้วยนะครับ ก็ทุก time frame นะครับที่พูดไปก็มีทั้งขึ้นและลงนะครับ ผิดผิดถูกถูกก็เป็นธรรมดานะครับผมแต่เราต้องอยู่รอดให้ได้นะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตของราคา Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับ time frame week นะครับ week นี้นะครับ week นี้ตัดแท่งใหม่เลยนะครับ week นี้ตัดแท่งใหม่เลยนะครับ ดังนั้นแล้วจงเฝ้าระวังไว้ว่าจะเด้งหรือเปล่านะครับ จะเด้งเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นแล้ว ผมคิดว่าน่าจะตัดตบขึ้นไปมันสวยหรือเปล่านะครับ ความหมายหมายความว่าตัดตบขึ้นไปแบบนี้มันจะดูดีหรือเปล่า week นี้สามารถเป็นแท่งแบบนี้ได้หรือเปล่าสีเขียวนะครับ กรณีสมมุตินะครับผมจะวาดเนี้ยหรือจะลงต่อ ดังนั้นถ้าลงต่อเนี่ยก็คือ 35,000เนี่ยแต่เส้นนี้มันสุดแล้วนะครับ แต่ RSI ยังลงได้อีกนะครับ ดังนั้นแล้วมาดู time frame day ด้วยกัน time frame day มีโอกาส ลงได้อีกนิดนะครับ ผมว่าน่าจะถอยลงมาได้นะครับ ในความรู้สึกของผมนะก็คืออาจจะต่ำสุดแล้วนะครับในของวันนี้เลยนะครับแต่แถวโซนนี้ 37,300 แต่เขาอาจจะตบลงมาได้เพราะว่า time frame ของ M5 M15 ผมว่ามันต้องสูงนะมันก็overbought นะครับหมายความว่าเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกราฟให้นะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูให้นะครับ ส่วน time frame S1 นะครับ S1 ก็เดี๋ยวก็ต้องย่อลงมาอีกนะครับผมนะ ผมว่าน่าจะผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือแนวต้านนะครับ ขึ้นไปก็น่าจะประมาณเส้นนี้นะครับ แต่แถวนี้ถูกต้องเลยครับผมนะครับ ประมาณยอดนี้ 38,069 นะครับ เดี๋ยวจะตบลงมาแถวแถวโซนไหนนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ นี่คือการคาดเดาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้แม้ว่าผมทายขึ้นนะครับ แต่ก็มีอีกฝั่งที่เขาแทงลงดังนั้นแล้ว มันไม่ได้เป็นการชี้นำราคาว่าจะขึ้นหรือจะลงตรงไหน เพราะว่าในระหว่างที่คนดูคลิปผมเนี่ยบางคนก็แทงลง บางคนก็แทงขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับ time frame M30 นะครับผมเรียบร้อยครับ น่าจะลงต่อครับผมนะครับ M30 ลงต่อนะครับผมนะเดี๋ยวจะย่อลงมาคนไหนที่ยังไม่ได้ของนะผมคิดว่ามีโอกาสโซน area ที่ผมตีไว้เมื่อคืนว่า 37,800 37,900 นะครับถ้าโหดร้าย 35,000 37,500 ก็มันลงมาในโซนจริงๆเลยนะครับดังนั้นแล้วเราก็ต้องอาศัยจังหวะนะครับรอบนี้ คิดว่าน่าจะย่อลงมาได้นะครับสำหรับคนไหนที่รออยู่นะผมไม่รู้จัก wave นะครับแต่เพียงแค่ว่าผมคิดว่ามันต้องย่อได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า M5 มันขึ้นสูง M15 ขึ้นสูงนะครับแล้วก็ M30 มันขึ้นสูงแล้วนะครับเดี๋ยวมันต้องย่อลงมารับแถวโซนนี้ดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังไว้โซนนี้เลยนะครับโซนแถวๆ 37,600 37,700ไอ้มันไม่ได้มากมาย 200-300 จุดนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าคนที่เทรดลักษณะของ future หรือ forex นะครับอาจจะทำให้ มันมีความผันผวนแล้วก็ถ้าเปิดหลอดหนักเนี่ยก็อาจจะถ้าผิดทางก็อาจจะมีอันตรายได้หมายความว่าเงินของคุณอาจจะหายได้เลยนะครับ โอเคครับคิดว่าน่าจะย่อลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับในมุมมองส่วนตัวนะครับก็น่าจะขึ้นไปไม่รอดนะครับอาจจะมีแท่งต่อไปเกิดขึ้นนะครับแท่งตอนเที่ยงนะครับถึงบ่ายโมงนะครับน่าจะเป็นแท่งแดงลงมาลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือการคาดเดาเท่านั้นขึ้นไปไม่เป็นไรครับขึ้นไปไม่เป็นไรแต่ถ้าลงมาเนี่ยก็คือต้องเก็บของนะครับนี่ความหมายคือลงมาต้องเก็บของนะครับ อาจจะเป็นแท่งแดงอีกแท่งหนึ่งก็ได้นะครับแท่งสีแดงนะครับผม โอเคนะครับ อาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับโซน area โซนนี้นะผมคิดว่ามีโอกาสนะ 37,600 37,000 เนี่ย นี่โซนนี้เป็นโซนรับได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเส้น stochastic ของM30 ก็จะลงมาตรงนี้แต่พอลงตรงนี้ปั๊บ S1 ก็ขึ้นสูงอีกดังนั้นแล้ว sideway ออกข้างก่อนนะครับวันนี้วันอาทิตย์จับตาให้ดีนะครับวันจันทร์อาจจะพุ่งแรงก็ได้นะครับเพราะว่าทุก time frame มันลงต่ำหมดแล้วแต่มีกรณี time frame เดียวที่มันเคย ที่ไอไว้ใจไม่ได้อยู่ก็คือ time frame เดือนนี่แหละครับเดี๋ยวมันจะกดราคาลงมายิ่งมัน sideway นานนะครับเพื่อนๆนะ ยิ่งมัน sideway นานนะครับยิ่งมัน sideway นานนะครับใช้คำว่ามันนะครับต้องขอโทษด้วยเนี่ยตัวนี้ ยิ่งมัน sideway นานนะครับนั่นหมายความว่ายิ่ง sideway อยู่แบบนี้ตึ๊ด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 ขึ้นขึ้นลงลงไอ้ตัวนี้ก็ลงมาเรื่อยๆตึ๊ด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 สุดท้ายป้าบ ป้าบก็นั่นแหละครับผมแสนกว่าดอลนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อนาคต ถ้าเกิดว่าตอนนี้สมมติว่าตอนนี้ RSI อยู่ล่าง Sto อยู่ล่างเนี่ยไม่แพ้แน่แต่ถ้าเกิดอนาคต เส้น Sto อยู่ข้างบน RSI อยู่ข้างบนจงขายล้างพอร์ตเลยครับผมนะครับแล้วเราก็ขึ้นไปแสนกว่าแล้วค่อยๆมารอตอนแถวๆ 50,000 ดอลลาร์ 70,000 ดอลลาร์นั่นคือเป็นเรื่องของอนาคตแต่เราก็คิดเผื่อไว้ก่อนแต่วันนี้เราซื้อผมซื้อเพราะว่า มันอยู่แบบนี้นะครับมันอยู่แบบนี้1 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6ตรงนี้คุณจะไปแบบนี้หรือเปล่า หรือจะไปแบบนี้อันนั้นผมไม่ทราบนะครับดังนั้นแล้ว เราจะดูด้วยกันนะครับถ้าดู time frame ใหญ่เนี่ยมันเป็นเดือนเนี่ยมันน่าลงมากๆเลยนะครับแต่คิดว่ามันลงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมนี่คือ time frame มันนะครับแท่งเทียนเดือนใหม่นะครับเขาตัดวันที่30ก็โอเคครับ ปกติแล้วมันถามเอ็ดใช่ไหมครับถึงจะเกิดแท่งใหม่แต่นี่คือ30นะครับดังนั้นแล้วผมดู time frame มันก่อนนะมันนี้เพื่อนๆถ้าเกิดว่ารับมาอยู่นี่เดือดร้อนมากๆเลยนะครับแต่รับมาอยู่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เกรดนะครับรับได้ทุกอย่างครับผม โอเคส่วนนี้นะครับ แป๊บนะครับผมก็จะมา เนี่ย ผมทำให้ดูนะครับ เหมือนกับมาเล่นค้าให้ทุกคนดูเลยนะครับ ผมตีไม่ได้ครับระบบมันไม่ขยับให้นะครับเดี๋ยวนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่กรณีถ้าลงนะครับเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้คือจุดคลาสสิกเลยนะครับอาจจะลงตบมาก่อนก็ได้นะอาจจะตบลงมาก่อนนะครับตบลงมาแต่โซนนี้ 37,100นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นตรงนี้นะครับนี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับแต่ผมก็ระมัดระวังไว้นะครับผมจะรอจังหวะนะครับ 34,000 มากมากไปนะครับ 35,000 ขออนุญาตดูกราฟหน่อยนะครับ เส้นมันต่ำมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆวีคเนี่ยรอดูวันนี้นะครับเผื่อว่าปล่อยลงมาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะดึงขึ้นกลับก็จะได้สวยมากเลยสำหรับคนที่อยากได้ปลายไส้นะครับ โอเค M5 M15 M15 จะกดตัวลงมานะครับเดี๋ยวลงมาจากแถวโซนนี้ 37,500 เนี่ยเดี๋ยวจะลงมานะครับโอเคผมจะรีบลงคลิปให้นะครับผม ส่วนของ ผมกำลังหาแนวรับอยู่นะครับว่ามันยังไง นี่คือโซนกลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่คือกลับตัวเราเห็นตรงนี้ด้วยกันแต่ผมคิดว่าความคลาสสิกของผมเนี่ยอยากจะให้มันจิ้มลงมาอีกนิดนึงนะครับให้มันทำแบบลักษณะของ วีคนี้ตำปลายไส้แล้วก็แบบนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็เส้นนี้อยู่ล่างนะครับแล้วก็จะขึ้นไปต่อก็ไปเล่นกรอบบนเหมือนเดิมนะครับเขาพยายามหาจุดกลับตัวให้อยู่นะครับแต่เราก็คาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่โซน area นะครับโซนก่อตัวนะครับโซน area โซนนี้ นี่คือโซนตั้งฐานนะครับเราก็ต้องมองนะครับว่ากี่ดอลลาร์นะครับแต่แถวที่เขา sideway อยู่ครั้งก่อนนะครับเนี่ย 31,000 นะครับจนถึง 35,000 แบบนี้กรอบแบบนี้แล้วต่อไปนี้เราก็จะมองลักษณะของโซนตรงนี้นี่คือภาพใหญ่นะครับแต่ถ้าเทรดแบบ 1,000 2,000 ต่อ 1 BTC เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเครียดสักหน่อยเพราะว่า time frame สั้นนะครับถ้าเราดู time frame ใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็คือลงมาเส้นแนวรับจ๋าแล้วนะครับผม day ก็เหมือนกันนะครับ day นะครับ day แล้วก็ S4 นะครับแล้วก็ S1 นะครับ M30 นะครับคิดว่าน่าจะกดตัวลงมาได้อีกสักรอบนะครับผมเองก็รอจังหวะนี้อยู่เหมือนกันนะครับรอจังหวะแถวๆเนี้ยแถวๆนี้เลยนะครับ โซนเนี้ยผมจะรอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปล่อยแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปล่อยแรงด้วยนะครับนี่คือการเดาเท่านั้นนะครับโอเคนี่คือโซน area ที่ผมตีเส้น trend line ไว้นะครับก็มีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าไม่ได้ฟันธงนะครับเจาะจงแต่อย่างใด นะครับ ตุก ทางไม้ได้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณโซนนี้ นะครับดูเอาเองนะครับถ้าขึ้นไปก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราติดดอยอยู่ข้างบนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดลงมาเนี่ยผมก็จะรับนะครับผมโอเคครับก็อาจจะไม่ฟันตรงว่าราคาไหนนะครับแต่เพียงแค่ว่า ดูในของตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ในไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวร้องขอกันมาได้เลยนะครับร้องขอกันมาได้เลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม